สวัสดีค่ะพี่น้อง กล้วยตากแห้งแล้วจ้า เก็บใส่ถุงมาแต่กิน ได้โดนๆ หวานหอมค่ะ ตากล้วยไม่เท่าตากล้วย <laughs> ห่อข้าวต้มก็ได้จ้า หอม
มันเป็นกล้วยพันธุ์อิหยัง
หอม กล้วย เขาเอิ้นกล้วยอีออง มันมีสิบสี่สิบสี่หวี ก็เลยมาตากไว้ สุกเขียวแต่ว่าตากแห้งแล้วหอมหอม แกะก็มันแห้งแล้ว หอมหวานอร่อยมากเลยค่ะ
กล้วยที่เราตากเด้อจ้า จากสวนของเรา
เดี๋ยวให้แกเราก็ซ้อนกันซ้อนกัน เป็นซ้อนเป็นซ้อนเนาะ หลายเลย
มาเด้อจ้า ผู้ใดคิดฮอดบ้านมากินนำกันเด้อ กล้วยตาก วิธีถนอมอาหารจ้า เฮ็ดจากกล้วยสุกเด้อ แล้วก็เอามาตาก แล้วก็กินโดนโดนจ้า
เวียนไปก่อน หวานเจี๊ยบเลย หวานธรรมชาติไม่ใส่น้ำตาล หวานมากเลยค่ะ หวานหอม เทียบครับ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย